สวัสดีครับสวัสดีแม่ FC ทุกท่านครับสวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้ขอขอบคุณท่านเจ้าภาพโรงทานวันนี้ครับที่จัดโรงทานให้เราได้ทานวันนี้ขอบคุณยังพี่โรสลินขอบคุณยัง FC ทุกท่านการติดตามรับชมนะครับวันนี้ขอบคุณไปยังท่านเจ้าภาพโรงทานวันนี้และอาหารช้างวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยเลี้ยงอาหารช้างในวันนี้ครับขอให้ท่านจงมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับร่ำร่ำรวยเงินไหลกองทองไหลมาสุขภาพพระไมแข็งแรงแข็งแรงนะครับอ่ะวันนี้เริ่มเลยครับจัดได้เลย ครับโรงทานของเรา กำลังทานกันอร่อยอร่อยเลยครับวันนี้นะครับผม สำหรับโรงทานของเรานะครับ ทานเลย แล้วก็เออคลองยอยเจียงจากวยจาแล้วก็เตะคลองยอยเจียงจา
เอาไป
เนื้อข้าวด้วย
จานหาย
นี่ครับขอบคุณเจ้าภาพเจ้าภาพโรงทานนะครับวันนี้ที่จัดให้ควานช้างเราได้มีโรงทานทานอย่างอร่อยอร่อยเลย วันนี้นะครับแล้วก็ อาหารช้างเราเดี๋ยวจะใส่รถไปให้นะครับใส่รถไปให้ทานกันทุกเชือกเลยนะครับวันนี้นะครับ นะครับประมาณนี้เลยครับประมาณนี้แล้วก็ นะครับน้องใบบุญของเราก็อยู่ตรงนี้ครับ กำลังทานกันเลยครับกำลังทานกันเลยนะครับผม ไม่เหมือนกับกำลังทานในเข่งอยู่นี้ครับกำลังทานแบบนี้เลย อร่อยอร่อยกันไปครับวันนี้ขอบคุณท่านเจ้าภาพโรงทานแล้วก็ขอบคุณท่านเจ้าภาพอาหารช้างทุกท่านเลยครับที่จะ ที่ท่านซื้ออาหารในวันนี้ขอท่านมีความสุขความเจริญนะครับวันนี้ที่ท่านมาปิดให้เราขอบคุณยังพี่นิดครับที่มาช่วงท้ายรายการขอบคุณยังคุณแม่เจ๋วอรุณศรีที่มาช่วงท้ายรายการนะครับแล้วก็ขอบคุณหลายท่านครับหลายๆท่านเลยที่เข้ามาช่วงท้ายรายการวันนี้นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านผมอาจจะเอ่ยชื่อไม่หมดครับเพราะว่านะครับนะครับผมลงคลิปให้ดูกันครับวันนี้นะครับแต่ที่เอ่ยชื่อช่วงท้ายรายการคือของหลายท่านนะครับป้าหมวยไปเอาหนังสือมาที่จะได้ขอบคุณคนที่สั่งอาหาร ได้จดไหมคนที่ท้ายรายการเมื่อกี้ได้จดไหม ไม่ใช่อีกไม่เจ๋วแล้วใครอีกคนหนึ่งอีกคนไม่เจ๋วอ่ะ ขอบคุณยังคุณพี่นภาพัฒน์นะครับขอบคุณยังพี่หนูพัฒน์ขอบคุณไปยังพี่รสลินขอบคุณไปยังพี่กาญจนาขอบคุณยังพี่สุขานขอบคุณไปยังคุณพี่ปราณีตนะครับขอบคุณไปยังพี่ผู้ประสงค์ไม่ออกนามคุณประแดงขอบคุณยังพี่ธัญภาขอบคุณไปยังคุณพี่ปรยาขอบคุณไปยังพี่แมมขอบคุณยังแม่สมพิษขอบคุณยังป้าหมวยขอบคุณไปยังอ่าเอสซีไลขอบคุณยังพี่ติขอบคุณยังพี่นุชขอบคุณไปยังพี่หน่อยขอบคุณไปยังพี่ปราณีต ขอบคุณยังพี่น้อยขอบคุณยังพี่นครไทยต้นสูงขอบคุณยังพี่ซาร่าขอบคุณยังแม่อรพินขอบคุณยังพี่เกษาขอบคุณยังลุงพิเชษ ขอบคุณไปยัง คุณป้าวิภาขอบคุณยังพี่หญิง ขอบคุณยังพี่ธัญภาขอบคุณยังพี่ไก่ดารณีขอบคุณยังพี่เย็นสบายขอบคุณยังพี่พิษขอบคุณยังพี่วิชิตาขอบคุณยังพี่นุชขอบคุณไปยังคุณแม่แจ๋วอรุณศรีขอบคุณไปยังคุณพี่ อ่าคุณพี่นิดนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านเลยครับที่ผมเอ่ยชื่อตกประการใดก็ต้องขอโทษด้วยครับผมอาจจะจดไปหมดเนาะอาจจะเอ่ยชื่อตกผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ท่านการติดตามรับชมนะครับวันนี้ก็ทานของแม่เหมยไปก่อนเดี๋ยวจะมีของหลายๆเชือกครับรอทานกันอยู่นะครับผมขอบคุณทุกท่านครับชื่อเนี่ยอาจจะตกหล่นประมาณสองสามท่านนะครับเพราะว่าอย่างพี่แหม่มของเราก็มีรายชื่ออยู่เนาะเดี๋ยวจะตกนะครับผมยังพี่นุชด้วยนะครับขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับผม ที่จัดให้วันนี้ขอบคุณมากๆครับพี่นุชปิดให้เราอีกช่วงท้ายรายการนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็ถ้าเอ่ยเอ่ยชื่อเสียงเรียงนามผิดพลาดกันก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเดี๋ยวผมจะถ่ายช้างแต่ละเชือกให้ได้ทานด้วยว่าได้ทานกันจริงหรือเปล่าครับผม
ค่ะกำลังยกอาหารไปให้ช้างนะคะ ให้ทุกเชือกนะคะ
มันแก้วนี่ให้เมยบอก
ฮะ เอาไว้ให้แม่เหมยอันหนึ่งอีก กำลังเตรียมอาหารนะคะ เดี๋ยวจะตามไปรับชมกันนะคะ อาหารที่คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะคะช่วยกันอุดหนุนในวันนี้นะคะ เราจะจัดอาหารไปให้น้องช้างกันนะคะ อู้อู้ ใครเล่นไฟนั่น อู้ <laughs> เดี๋ยวจะเราจะไปพาไปรับชมกันเลยนะคะ เอาไปให้น้องช้างได้กินกันนะคะ ขอบพระคุณไปยังทุกๆท่านนะคะ คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่ช่วยเหลืออาหารน้องช้างในวันนี้นะคะ
ก็ มันโอ้มันสุดยอดอะ เดี๋ยวจะคุยกันเดี๋ยวผมถ่ายคลิปกันแป๊บเดียว อ่าเนี่ยครับสวัสดีไปยัง เอฟ ซี ทุกท่านครับตอนนี้ก็คืออาหารช้างที่หลายๆท่านได้ร่วมด้วยช่วยกันปิดยอดให้เราวันนี้ครับผมก็เลยพามาดูแล้วเนี่ยนี่คือบางส่วนเท่านั้นนะครับที่ได้ทานแต่อีกบางส่วนอีกยังไม่ได้ทานครับเรากำลังให้ทานตรงนี้ไปก่อนอันนี้คือแม่หญิงกาลเกตของเรานะครับซึ่งตกน้ำมันอยู่และก็กำลังจะตั้งท้องอยู่ในขณะนี้ซึ่งเราคาดเดาไว้น่าจะไม่ผิดพลาดสักเท่าไหร่นะครับ น้องอ้วนมากตอนนี้นะครับนี่คือแม่หญิงกาลเกตของเรานะครับทานกันอย่างอิ่มหนำสำราญอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดู แม่หญิงมุกนะครับนี่คือแม่หญิงมุกนะครับก็ทานอย่างอร่อยเช่นเดียวกัน นะครับนี่คือแม่หญิงมุกของเราครับ มาทางนี้ก็เป็นแม่หญิงบัวตองนะครับแม่หญิงบัวตองนะครับ กำลังทานอย่างอิ่มหนำสำราญเลยนะครับ แม่หญิงบัวตองของเรานะครับแล้วก็มาทางนี้ก็เป็นแม่หญิงทองดีนะครับที่กำลังทานอย่างอร่อยอร่อยเลยตอนนี้นะครับผม เป็นทีมงานของเราจัดหนักจัดเต็มให้เลยไม่ต้องห่วงครับอาหารการกินของเราที่นี่ นี่ครับได้ทานกันแบบนี้ครับและยังเหลืออีกครับยังเหลือฝั่งนู้นอีกเหลือน้องแพร แล้วก็เหลือพี่หม่ำเหลือไปยังนำโชคอีกครับได้ทานกันแน่นอนนะครับแต่ว่าเราถ่ายคลิปยาวไม่ได้ครับเราถ่ายยาวไม่ได้เนาะตอนนี้กำลังเอาไปให้อยู่ครับนะครับในรถนะครับยังไม่หมดนะครับกำลังขนไปอีกครับเอาไปให้อีกนะครับ ก็ขอบคุณยังแม่ เอฟ ซี ท่านการติดตามรับชมขอบคุณเจ้าของโรงทานในวันนี้นะครับผมที่จัดโรงทานให้เรา ขอบคุณยังท่านเจ้าภาพทุกๆท่านนะครับวันนี้ทีมงานของเรามาไลฟ์สดกันก็ ไม่ได้ไลฟ์กันแบบเอาช้างไปเนาะเราไลฟ์กันแบบว่าให้ท่านเห็นช้าง ไม่ได้เพราะว่าฝนตกนะครับมันตกแล้วก็สัญญาณตรง